เหรียญหล่อรูปเหมือนรุ่นแรก หลวงพ่อจั่น จันทสโร ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า หลวงพ่อจั่น จันทสโร วัดบางมอน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเกจิชื่อดังแห่งกรุงเก่า จัดสร้างเหรียญหล่อรูปเหมือนรุ่นแรก ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เมื่อคราวที่คณะศิษย์จัดงานทำบุญครบเจ็ดรอบ ฉลองอายุ แปดสิบสี่ ปี ที่ระลึกแก่ผู้มาร่วมทำบุญ เป็นเนื้อโลหะผสมแบบทองเหลือง หล่อ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ ให้เช่าบูชาเหรียญละหนึ่งบาท ลักษณะเป็นรูปไข่ ห่วงเชื่อม ด้านหน้าตรงกลางเป็นรูปเหมือนนั่งขัดสมาธิ หันหน้าตรง มือทั้งสองข้างจับเข่า ห่มจีวรแบบเฉียงลดไหล่รัดอก พาดผ้าสังคติ ด้านหลังเป็นยันสีมุม แต่ละมุมบรรจุอักขระสิบหกตัว เรียกว่าพระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์ ระหว่างช่องยัน เป็นยันองค์พระประกอบอนุโลม เป็นอีกเหรียญที่หายาก